การทำตนให้พ้นจากอาสวะกิเลส ให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์ เข้าถึงอายตนะนิพพานนั้น เป็นเป้าหมายอันสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่กว่าที่จะเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตเช่นนั้นได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จะต้องมีหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งมั่น ในการสร้างบารมีอย่างเต็มที่ ในใจน่ะมีเพียงการสร้างบารมีเท่านั้น เพราะนักสร้างบารมี ผู้มีหัวใจเต็มเปี่ยมด้วยการสร้างบารมี ย่อมตระหนักว่าการสร้างบุญบารมี คือภารกิจที่สำคัญที่สุด เพราะบุญที่เราสั่งสมนี้น่ะ จะเป็นเครื่องสนับสนุน ให้เราได้บรรลุ วัตถุประสงค์ของชีวิต บนเส้นทางแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏ ชีวิตเราจะดำเนินไปอย่างสะดวกสบาย และจะได้สร้างบุญบารมีต่อไป เป็นบุญต่อบุญ ไม่มีที่สิ้นสุด จนกระทั่งได้บรรลุถึงเป้าหมาย อันสูงสุดของชีวิตได้ มีพุทธพจน์ที่พระสิทธัตถะ สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใด ได้ถวายดอกไม้มีค่า มีกลิ่นหอมฟุ้งแก่เรา เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว บุคคลผู้นี้เคลื่อนจากโลกนี้แล้ว จากแวดล้อมด้วยหมู่เทวดา เกลื่อนกล่นไปด้วยดอกมะลิ จากไปสู่เทวโลก ภพของบุคคลนั้นน่ะสูงเสียดฟ้า สำเร็จด้วยทองและแก้วมณี วิมานทั้งหลายอันเกิดด้วยบุญกรรม จักปรากฏ เขาจะได้เสวยเทวราชสมบัติ เจ็ดสิบสี่ครั้ง จากแวดล้อมด้วยนางอัปสร เสวยสมบัติ จากได้เป็นพระราชาในแผ่นดิน ครอบครองพระสุธา สามร้อยครั้ง จักได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เจ็ดสิบห้าครั้ง จักเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เสวยบุญนั้นประกอบด้วยกรรมของตน ไม่ไปสู่วินิบาตนรก การบูชาบุคคลที่ควรบูชา บูชาถูกเนื้อนาบุญด้วยอามิสบูชา แม้ว่า จะบูชาด้วยสิ่งเพียงเล็กน้อยในสายตาของชนทั้งหลาย แต่เมื่อทำถูกเนื้อนาบุญอันยอดเยี่ยมแล้ว ไม่ใช่ เรื่องเล็กน้อยนะจ๊ะ เป็นมหานิสงส์ที่ไม่มีประมาณทีเดียว เป็นบุญใหญ่ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ เหมือนพุทธพยากรณ์ ของพระสิทธัตถะ สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เก่าก่อน ที่พระองค์ท่านได้ทรงพยากรณ์ ผู้มีบุญท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดี ถึงพลานิสงส์ที่เกิดขึ้น ว่ามีมากมายมหาศาล ไม่อาจจะนับประมาณได้การบูชาถูกเนื้อนาบุญ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง ในวันนี้ หลวงพ่อขอนำเรื่องราว การสร้างบารมีของนักสร้างบารมีในกาลก่อน มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกัน จะได้มีกำลังใจ และนำไปประพฤติปฏิบัติตามแบบอย่างอันดีงามกันต่อไป ประวัติของพระอริยสาวกท่านนี้ ท่านมีชื่อว่า พระจุนทะอรหันตเถระเจ้า พระเถระองค์นี้เนี่ย มีชีวประวัติ ที่น่าทึ่งทีเดียวนะจ๊ะ เพราะท่านเกิดเป็นน้องชายของพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวา แล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อย ย้อนกลับไปในอดีตชาติที่ผ่านมา พระเถระ ได้บำเพ็ญบุญในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆท่านได้สั่งสมบุญอันเป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานในภพนั้นๆตามวาระโอกาสที่จะอำนวย จนมาถึงในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่า สิทธัตถะ ท่านก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ สร้างบารมีอีกชาติหนึ่ง นับเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง ที่ช่วงเวลาขณะนั้น พระบรมศาสดา กำลังประกาศพระสัทธรรม พระพุทธศาสนาได้ประดิษฐานเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างเป็นปึกแผ่น พระเถระนี้ได้บังเกิดในตระกูลอันเพียบพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยสิริสมบัติ อยู่อาศัยในเรือนท่ามกลางความมั่งคั่ง ของบิดามารดาและหมู่ญาติ เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็มีโอกาส ฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ไพเราะทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลาง และเบื้องปลาย เกิดความเลื่อมใสในพระบรมศาสดา อย่างเต็มเปี่ยม อยากจะเอาบุญพิเศษกับพระองค์ท่าน ก็คิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่า เราจะบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐอย่างไรหนอ จึงจะสมควรแก่พระองค์ท่าน แม้แต่ตัวของเราเอง ก็ยังไม่มีโอกาสได้สร้างบุญพิเศษในเวลานี้ ในเวลานี้นับเป็นโอกาสดี เราไม่ควรปล่อยให้ผ่านไป เพราะเนื้อนาบุญน่ะยังมีอยู่ และตัวเราก็ยังมีชีวิตอยู่ และเรายังมีกำลังที่จะเอาบุญได้ เมื่อคิดได้อย่างนี้ ก็ให้สร้างวัตถุที่ควรแก่สมณะบริโภค แล้วก็จัดดอกมะลิ สำหรับเป็นเครื่องบูชา จากนั้นก็ให้ถือดอกไม้ชนิดอื่นอีกมากมาย ซึ่งจัดทำอย่างเรียบร้อยสวยงาม ปานดอกไม้ทิพย์ น้อมเข้าไปบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยจิตอันเลื่อมใสในพระพุทธองค์ เหตุอัศจรรย์ก็พลันบังเกิดขึ้นทันทีทีเดียว ดอกไม้ที่ได้น้อมไปถวายเหล่านั้น ได้ลอยขึ้นสู่อากาศ ตั้งเรียงราย เป็นเพดานดอกไม้ เป็นเหมือนร่มถวายกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นอัครนายกของโลก เพียงเท่านั้น มหาปิติ ที่มีอยู่แล้ว ก็ยิ่งทับทวีมากขึ้น พระบรมศาสดา ประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ ทรงมองเห็นกุลบุตรผู้มีศรัทธา ได้เข้ามาถวายดอกไม้เป็นพุทธบูชา และก็เกิดเหตุอัศจรรย์อย่างนั้น ทรงมองเห็นบุญที่บังเกิดขึ้น แก่ผู้มีบุญท่านนี้ และเห็นมหาสมบัติใหญ่ ที่เขาจะได้ในอนาคต บุญนี้น่ะแปลกนะจ๊ะ ทำเมื่อใด บุญใสๆก็จะบันดาลสมบัติใหญ่ ให้เกิดขึ้น รอคอยพระพุทธองค์ ทรงมีญาณอย่างรู้ได้ ทรงมองเห็นสายสมบัติใหญ่ ปรารถนาจะให้เขาเกิดมหาปิติ และเกิดกำลังใจในการสร้างบารมี ยิ่งไปกว่านี้ จึงได้ประทานพยากรณ์ว่า ดูก่อนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้ใด ถวายดอกไม้มีค่า มีกลิ่นหอมฟุ้งแก่เรา เราจักพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลาย จงฟังเรากล่าว บุคคลผู้นี้น่ะ ได้สร้างบุญถูกเนื้อนาบุญ เธอจะได้อานิสงส์ใหญ่ เคลื่อนจากอัตภาพนี้แล้วน่ะ จากแวดล้อมด้วยหมู่เทวดา เกลื่อนกลนด้วยดอกมะลิหอม จากไปสู่เทวโลก ภพของบุคคลนั้นน่ะ น่ารื่นรมย์ สำเร็จด้วยทองและแก้วมณี วิมานทั้งหลายอันเกิดด้วยบุญกรรม จากปรากฏแก่เขา เขาจะได้เสวยเทวราชสมบัติถึงเจ็ดสิบสี่ครั้ง จากแวดล้อมด้วยนางอัปสร เสวยสมบัติอันละเอียดประณีต จะได้เป็นพระราชาในแผ่นดิน ครอบครองพระสุธาสามร้อยครั้ง จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเจ็ดสิบห้าครั้ง จะเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ มีชื่อว่า ทุชยะ เสวยบุญนั้นอย่างมีความสุข ไม่ไปสู่ทุคติวินิบาตนรกเลย เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เขาจักสมบูรณ์ในมหาสมบัติ มีสมบัตินับร้อยโกฏ บุคคลนั้นจักบังเกิดในกำเนิดพราหมณ์ เป็นบุตรผู้มีปัญญา ของวังคันตพราหมณ์ เป็นโอรสผู้เป็นที่รัก ของนางสารีพรามณี และภายหลัง เขาจักบวชในศาสนาของพระอังคีรส จะได้เป็นพระสาวกของพระบรมศาสดา มีนามว่า จุลจุนทะ เขาจะได้เป็นพระขีณาสพ แต่ยังเป็นสมณเณร ได้เข้าถึงพระนิพพานในอนาคตกาลภายภาคเบื้องหน้า พอได้ฟังพุทธพยากรณ์อย่างนั้น ท่านก็ยิ่งบังเกิดมหาปิติ ราวกับว่า สมบัติใหญ่จะเกิดขึ้นกับตนในวันพรุ่งนี้ ตั้งแต่บัดนั้นมา ท่านก็ได้ตั้งใจทำนุบำรุง พระพุทธศาสนา บำรุงพระบรมศาสดา และพระสาวก รวมทั้งชนผู้มีศีลมีธรรมเป็นอันมาก จนตลอดชีวิต เรียกได้ว่า สั่งสมบุญไม่เคยขาดเลยทีเดียว หลังจากละโลกนี้ไป ก็ได้บังเกิดบนสุคติโลกสวรรค์ เสวยทิพยสุขในเทวโลก ทั้งหกชั้น ตามลำดับเรื่อยไป เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระราชามหาเศรษฐี นับภพนับชาติกันไม่ถ้วน ตามพุทธพยากรณ์ทุกประการ จนมาถึง สมัยพุทธกาลนี้เนี่ย ได้เกิดเป็นบุตรของนางรูปสารี เป็นน้องชายของพระสารีบุตร พระสารีบุตร ได้ให้บวชในสำนักของตน สามเณรน้องชายได้ติดตาม และบำรุงพระเถระผู้พี่ชาย มีอยู่วันหนึ่ง หลังจากที่พระสารีบุตรปรินิพพานแล้ว พระจุนทเถระ ได้เอาพระธาตุของพระสารีบุตร ใส่ไว้ในบาตร นำเข้าไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดา ทรงรับพระธาตุนั้น โดยพระหัตถ์ทั้งสอง แล้วทรงประกาศว่า พระสาวกคือจุนทะเถระนี้เนี่ย เป็นผู้มีจิตหลุดพ้นวิเศษแล้ว กำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้ว ไม่มีอาสวะเหลืออยู่ สมบูรณ์ด้วยคุณวิเศษคือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ความปรารถนาที่เธอตั้งไว้ดีแล้วเนี่ย เป็นผลสำเร็จ ทุกประการ ด้วยอานุภาพบุญ ที่ได้ทำการบูชาถูกเนื้อนาบุญ เห็นไหมจ๊ะ ว่าในชีวิตการสร้างบารมี ของนักสร้างบารมีทั้งหลาย การบูชาที่ทำถูกเนื้อนาบุญ มีมหานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไพศาล ส่งผลให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสมบัติทั้งสาม คือ มนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และก็นิพพานสมบัติ อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนชีวิตของพระจุนทเถระ ชีวิตของท่านได้ดีเพราะสร้างบารมีกับเนื้อนาบุญอันเลิศ แม้ว่า เราไม่มีโอกาสได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่คำสอนอันทรงคุณค่า และเนื้อนาบุญคือ พระสงฆ์ ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบยังมีอยู่ ท่านเหล่านั้น ล้วนเป็นสุปฏิปันโน ที่เราควรจะหาโอกาส บูชาท่านเหล่านั้น ทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชานะจ๊ะ เกิดมาชาตินี้ เราก็จะได้มีสมบัติใหญ่ติดตัวไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์ มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์